นี่กว้างใหญ่ไพศาลมากอย่างนี้เขาบอก เอ้ามันจะเต็มยังไงเนาะมันเพราะมันเป็นธรรมชาติ ของจิตของใครของมันคนไหนหลุดพ้นก็คือหลุดแล้วก็อยู่ โดยพื้นที่ที่ไม่มีจำกัด มันว่างอ่ะ มันว่างว่างไร้ขอบเขต นะ ไปยังไม่ถึงบางทีอากาสานัญจายตนะอย่างเนี้ย ก็ไปตั้งไกล ไม่มีอะไรเลยใจนี่มีแต่อากาศมีแต่ความว่างเปล่า มีแต่ ความสงบความเยือกเย็นเนี่ยเนี่ย อืมเอา ถ้าข้ามไปไกลกว่านี้ก็ยิ่งดีดิ ดังนั้นเราเรียนรู้ให้รู้จักความจริงพระสูตรในพุทธศาสนานี้มากมายหลากหลายนะ ที่ท่านสอนเนี่ย เขาสอนเรื่องอะไร สอนเรื่องความจริงนะพระสูตรเนี่ยสอนเรื่องความจริงชีวิตเรามันจริงคือแบบนี้นะแต่ นะฝาหลังนะมักซิดา บางคนก็อาจจะมองว่าโอ้ยพุทธศาสนาเนี่ยมองโลกในแง่ร้าย มันจะร้ายยังไงอะ อะไรคือร้ายเอา มีตาก็เป็นโรคตามีหูก็เป็นโรคหูอย่าได้หลงตัวเองเด้ นะมันเป็นอย่างนี้มันแปรเปลี่ยนนะ ถามว่ามันเป็นจริงไหมเป็น ผิวหนังก็เป็นโรคสิวโรคฝ้าโรคหิดโรคกลากโรค อัศจรรย์นะหลวงตาว่า สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วอ่ะหกร้อยปีแล้ว สมัย สองพันหกร้อย ปีทำไม คัมภีร์พุทธศาสนานี่เขียนเรื่องโรคได้เยอะจังนะ โรคเบาหวานก็มีเอ้า สมัยนั้นก็รู้เรื่องแล้วเหรอโรคเบาหวานเนี่ย ไม่ใช่เพิ่งค้นพบนะพี่น้อง <laughs> เขาค้นพบมานานแล้ว โรคอะไรสักอย่างเพียงแต่ไม่มีโรคเลือดท่านก็พูดแล้วนะ โรคเลือดหวานเนี่ย โรคเลือดโรคเอดส์เนี่ย โรคเอดส์โรคเลือดเป็นพิษโรคอะไรเนี่ย แต่ว่ามันไม่ชัดเจนโรค โควิดเนี่ย โรคไข้แบบนั้นแบบนี้โอ้โห นับดูเฉพาะท่องเรื่องโรคนี่ก็จะ หลายเวลานาทีอยู่เนี่ย แทบจะไม่หมด เออสมัยนั้น สองพันหกร้อย ปีเนี่ยตำราในพุทธศาสนาค้นพบลดโรคแล้วอะ เยอะแยะจังจึงอัศงึดนะ เวลาเราอ่านดูโอ้ ใครเนาะเขียนตำราเนี่ยตั้งแต่สมัยโน้น โรคก็มีก่อนนั่นแต่มีการบันทึกแล้วว่ามีโรคมากมายหลากหลาย ไม่ใช่เพิ่งค้นพบนะโลกพวกนี้ สมัยปัจจุบันเนี่ย นั้นอย่างหนึ่งก็เออพูดถึงบ่งบอกถึงเรื่องของวิชาการก็ ล้ำนำสมัยนะ ใครจะค้นหาวิชาไหนอะไรยังไงในตำรับตำราเนี่ยมีพร้อมสับ เรียบร้อย หาเอาเถอะอะไรยังไงนะ นั้นเขาพูดถึงเรื่องโลกเอาโลกก็เป็นมาก่อนแล้ว เป็นโน่นเป็นนี่สารพัดเขาก็รวบรวมนั่นรวบรวมนี่ มันบ่งบอกถึงว่าเออชีวิตเรามันมีหมดทุกอย่าง นะแล้วก็เป็นมาตั้งแต่เกิด แต่พอในยุคหนึ่ง ยุคคัมภีร์อุปนิษัทเนี่ย เขาก็พัฒนา มาเป็นเรื่องของ นะ การใช้สมาธิ ดับทุกข์ นะ สมาธิดับทุกข์ทำฌานทำโน่นทำนี่ดับจนกระทั่งพระพุทธเจ้าก็ว่าเอออันนี้มันดับการเกิดการแก่ ท่านก็เลยไปค้นหา ค้นแล้วก็พบปรากฏว่าเออมนุษย์ทุกคนเนี่ยถ้าทำอย่างนี้มันจะสามารถเกิดปัญญาแบบนี้เข้าถึงธรรมะโดยที่ไม่เลือกชนชั้นวรรณะ นะไม่เลือกกาลเวลาเอออันนี้เขาเรียกว่าสามัญญผล ความรู้แบบเนี้ยเป็นสามัญญผล มันก็มีสามัญญผลสูตร สูตรว่าด้วยปรากฏให้เห็นเป็นระยะระยะเป็นเวลา นานมาแล้วตั้งแต่สมัยโน้นจนถึงปัจจุบันเนี่ย ใครปฏิบัติตามถ้าทำแนวนี้ก็จะเห็นภาพแนวนี้ขึ้นมานะได้รับผล กับชีวิตตัวเองอย่างเนี้ย สิ่งที่ทำเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นทางอริยมรรค เป็นโรคหูจมูกลิ้นกายใจมีกายเป็นโรคกายนะ เป็นจิตมีจิตมีความคิดก็มีความโลภโกรธหลง ก็เป็นโรคใจอันเนี้ย ดังนั้น หลวงพ่อเทียนเวลารู้ธรรมะเอาให้รู้นะปฏิบัติธรรมให้รู้รูปนาม แล้วก็รู้รูปโรคนามโรครูปธรรมนามธรรม รูปมันทำทำแบบนี้ทำแบบนี้เป็นสังขาร สังขารมีการเกิดขึ้นที่ไหนก็แตกดับเป็นธรรมดาจิตก็เหมือนกันถ้าเรามีสังขารมีการปรุงแต่งอยู่มันจะมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะถ้าเราคิดดี ตามสมมุติโลกมันก็อนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนเดิม มันไม่มีอะไรที่มันจะเป็นความจริง นะดังนั้นเขาต้องบอกว่าพยายามทำจิต อาจารย์คำจรเนี่ย แต่ไม่รู้นะสมัยโน้นแปลกันก็แปลตามธรรมดาอันนี้เรามา ขัดเกลาเพื่อเอามาท่องมาสวดมาสาธยาย นะ ชีวิตเรามันมีโรคแบบนี้โรคตาโรคหู พอทิ้งอันนั้นทิ้งอันนี้นะ โดยเฉพาะเรื่องทิ้ง การมีครอบมีครัวเนี่ยอย่างวัดเรานี่ก็โอ้มีนักแสดงธรรมระดับนางเอกหลายคน นะฮะ สามารถ